สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะนั่งรถเร็ว หนึ่งสามเก้า จาก Hua Lamphong มา อุทุมพรพิสัยนะครับผมด้วยมันจะสิ้นสุดอยู่ที่อุบลนะผมเป็นรถด่วนเฉยๆไม่ใช่รถด่วนพิเศษ ถ้ารถด่วนพิเศษมันจะเป็นกำมะหยี่สีแดงๆที่ผมเคยขึ้นล่าสุดนะครับผม อันนี้ก็คือ อืม พี่ขึ้นนะครับผมพี่ผมขึ้นมาจาก หัวลำโพง ผมจองตั๋วให้ที่ ที่อุทุมพรแล้วก็ส่งตั๋วไปให้ เพราะว่า <laughs> แกขี้เกียจ ขี้เกียจนั่งรถไปจองตั๋วที่หัวลำโพงนะครับผม ทำไมต้องจองตั๋วด้วยล่ะ ก็การจองตั๋วมันจะชัวร์กว่าการที่ว่าซื้อตั๋วแล้วขึ้นเลยนะผมเพราะว่าบางทีแต่ละขบวนขบวนมันไม่เหมือนกับรถทัวร์ทั่วไปนะผมมันต้องจองนะผมเพราะว่าถ้าหมดก็คือหมดเลยอย่างเงี้ยคือเราจองตั๋วนอนนะผมขบวนหนึ่งสามเก้ามีทั้งมีทั้ง ชั้น ชั้นสองชั้นสามนะครับผมเป็นชั้นประหยัดนะผมจะมีตั๋วนอน ตั๋วนอนเตียงบนเตียงล่าง แล้วก็เป็น ที่นั่งเป็นที่นั่งเหมือนนั่งรถทัวร์ครับผมแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็น นั่งแบบเป็นยาวๆไปเลยเป็นแอร์นะเป็นแบบแอร์นะผมแล้วก็จะมีแบบนั่งนั่งเหมือนกับเป็นเหมือนกับ รถที่ชั้นสามนะชั้นสามจะเป็นเหมือนกับ รถท้องถิ่นน่ะที่นั่งแบบว่าหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมแต่ถ้าว่าเป็นเป็นปรับอากาศ เป็นปรับอากาศอยู่ในขบวนกันนั่นแหละอยู่ในขบวนเดียวกันแหละนะผมแต่มันจะคนละตู้นะครับผมมันก็จะมีแบบว่านั่งนั่งเหมือนรถทัวร์มีแอร์นะผมแต่พี่ผมนั่งแบบเป็น รถตู้นอนอยู่ชั้นบนอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะผมไม่ถึงหกร้อยนะผมชั้นบนนะตัวตีตัวนอนนะผมถ้าเป็นตัวล่างน่าจะประมาณสัก เอ่อหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยนะผม ตีไปประมาณนี้เลยว่าตีเตรียมเงินไปเลยประมาณเจ็ดร้อยถ้าเตียงล่างเตียงบนอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะผมเพราะว่าผมซื้อเตียงบนให้พี่เขานะผมอันนี้มันจะสิ้นสุดอยู่ที่อุบลแต่เราลงอุทุมพรพิสัยนะผมเห็นไหมเขาจะนั่งแบบเป็นแบบยาวๆอันนี้เป็นแอร์นะครับผม <coughs> ก็ประหยัดดีถามว่ามันแตกต่างกันยังไงแตกต่างคือว่ารถมันใหม่กว่ามันไม่ได้เป็นรถเก่านะผม มันไม่ใช่รถเก่านะผมถ้ารถด่วนพิเศษมันจะเป็นรถใหม่กำมะหยี่และเป็นระบบสัมผัสก็คือประตูสัมผัสนั่นเองก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมเออประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นเอ่อ รถเร็วนี่มันจะ เป็นรถแบบเร็วเหมือนกันแต่เพียงว่ามันจะเป็นรถเก่าอัตโนมือประตูอัตโนมือเหมือนกับเขาดัดแปลงจากเอ่อรถรถที่แบบนั่งธรรมดามาเป็นตู้นอนประประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็จะเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นม่านสีน้ำเงิน นะผมเป็นม่านสีน้ำเงินอ่ารูปมันจะสั่นไหวหน่อยนี่ผมปรับปรับให้ให้มันเอ่อเหมือนช้าลงให้เหมือนแบบ smooth ลงปกติถ้าเป็นธรรมดาที่ถ่ายมันจะเร็วนะผมเนื่องจากว่าไม่ได้ไม้เซลฟี่ไปนั่นเองนะครับผมก็มันเป็นการอัปเดต ให้ดูนะผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ อ่านะครับผมถ้าเป็นตู้นั่งเห็นไหมจะเป็นสีแดงๆถ้านั่งแบบติดแอร์อันนี้ก็จะเป็นขบวนที่สองนะตู้ที่สองอันนี้ก็จะเป็นตู้นั่ง อ่านั่งแบบเหมือนรถทัวร์นั่งก็หากันนะผมประมาณนี้นั่งเป็นแล้วก็จะมีเป็นตัวนอนประมาณนี้นะผมในขบวนสีน้ำเงินนี่แหละจะเป็นตัวนอนนะผมตู้ตู้ที่หนึ่งตู้ที่สองจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตู้นอนนะครับผมประมาณนี้ เออนะครับผมจะเป็นมันจะเป็นสีเป็นสีบอกให้นะผมเราก็จะขึ้นตามนั่น มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับในเรื่องของการที่เราซื้อตั๋วนอนหรือว่าอ่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรถด่วนอ่ะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องที่นั่งแต่ถ้าเป็นรถแบบเหมือนกับรถท้องถิ่นอ่ะมันจะ มีปัญหาเรื่องที่นั่งก็คือว่าตั๋วเรากับที่นั่งจะไม่ตรงกันเนื่องจากว่าใครขึ้นก็นั่งเลยใครขึ้นก็นั่งเลยประมาณนั้นก็คือตามใจฉันประมาณเนี้ยเออแต่ถ้าเป็นตัวเอ่อตู้นอนมันไม่ได้นะผมรู้ว่าเป็นเอ่อรถด่วนมันจะค่อนข้างที่จะเขาจะ feedback ในเรื่องของที่นั่งนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ตู้ใครตู้มันที่นอนใครที่นอนมันทำนองนั้นนะผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ประมาณนี้ ไปดูบรรยากาศข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ก็ทำให้ smooth ที่สุดแล้วนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับคลิปหน้าจะขอปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับผมเนื่องจากขัดไม้เซลฟี่ไหมจะเป็นตู้แบบนอนแบบนี้นะครับให้ดูบรรยากาศมันจะเป็นแบบ <coughs> ให้ดูนะผมจะเป็นปีนขึ้นไปอย่างนี้นะผมส่วนตู้ใหม่มันจะไม่มีบันไดมันจะไม่มีบันไดแบบนี้เขาจะเก็บบันไดให้ปิดมิดชิดเลยไหมนี้เป็นเตียงนอน นะผมมีหกกับเก้าอืมอยู่ชั้นบน เป็นเราก็จะขึ้นมาเราก็จะนั่ง อันนี้ก็จะถึงแล้วนะครับผมนี่ก็จะรอรับพี่นะผมจองตั๋วให้พี่นะเออไม่ได้ขึ้นเองนะครับผมภาคมันขึ้นเองเลยประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> มารับพี่เอ่อใช้เวลาขึ้นหกโมงหกโมงเอ่อห้าสิบเก้านะครับผมประมาณห้าสิบกว่าประมาณนี้มาถึงนี่ประมาณตีสี่ กว่ากว่านะผมแต่จริงๆแล้วรถไฟมันเลทนะครับผมเลทอยู่ที่ประมาณตีห้ากว่าประมาณนี้นะผมแต่ถ้าเป็นรถด่วนพิเศษจะไม่ค่อยเลทนะครับผมส่วนใหญ่รถด่วนพิเศษนะอันนี้เป็นรถเร็วนะผมส่วนใหญ่เลทก็เลทไม่กี่นาทีครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเห็นไหมพนักงานกำลังจับห่วงยางเรียกขออภัยจับห่วงห่วงเหมือนกับว่าให้รู้ว่าเส้นทางที่เดินต่อไปนี่เป็นเส้นทางที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย แต่จะรอพี่มารับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยขอบพระคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมผมก็ทำช่องหลายแบบนะผมไม่ว่าจะเป็นคลิปทำอาหารคลิปการท่องเที่ยวแล้วก็คลิปปลูกผักสวนครัวหรือว่าคลิปสัตว์เลี้ยงก็ขอบพระคุณทุกช่องทางที่ติดตามเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok ก็ดี นะครับผมพี่มาแล้วบ๊ายบายแล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆบ๊ายบายมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ